เอ่อโปรแม็กฮะเดี๋ยวเรามาดูนิดนึงว่าแอร์บนเครื่องเย็นหรือเปล่าครับโปรแม็กฮะคือเห็ดฮะเขาเรียกว่าเห็ดอะไรฮะ
ที่ไม่ทันตีก็เห็นแล้วอยากตีมาก
นี่หญ้านี่เนียนนะฮะนี่
เนียนมากเลย
หญ้าเบนซ์นะฮะ
วันนี้น่าจะตีดีแน่เลยเนี่ย
เป็นการ์ดเหรอฮะ
เปล่ารถเบนซ์อยู่ที่ขับมาเมื่อกี้ แป๊บมาแล้วครับท่านผู้ชมครับวันนี้นะฮะเที่ยวอย่างโปรนะครับผม proit อยู่ที่ประเทศจีนนะฮะเรามาที่เมืองคุนหมิงกัน ซึ่งช้างคลับแชมเปี้ยนชิพ สองพันสิบเก้า นะฮะพามาตี golf กัน สอง สนามแล้วก็มาเที่ยวด้วยเลยถือโอกาสมาเที่ยวอย่างโปรนะครับซึ่งด้านหลังนี่คือวัดที่ใหญ่ที่สุดในเมืองคุนหมิงนะฮะก็คือวัดหยวนท่งนั่นเองนะฮะผมบอกเลยว่าทริปนี้สิ่งที่ท่านผู้ชมกำลังจะได้ดูนะครับก็คือเราจะพาท่านผู้ชมย้อนกลับไปนะครับตั้งแต่วันแรกเรามานี่วันที่สี่แล้วนะฮะย้อนกลับไปเลยนะฮะตั้งแต่ที่สนามบินสุวรรณภูมิเรามาทำอะไรกันบ้างแขกผู้มีเกียรติหลายท่านรวมถึงอาไก่อุดมพานิชนะครับคุณป๊อปจากไทยเบฟจากช้างนะครับก็มาด้วยเหมือนกันนำทริปกันมาเลยนะครับที่วันแรกนะครับเราจะพาไปดูนะครับที่เมืองโบราณกวนตู้นะครับแล้วก็ไปกินสุกี้เห็ดที่เขาบอกว่าโอ้โหต้องรอสุกก่อนนะฮะไม่งั้นกินไม่ได้แล้วก็พาไปตี golf สองสนามนั่นเองครับก็คือที่สนาม golf คุนหมิง Sunshine Golf Club นะครับแล้วก็อีกหนึ่งสนามนะครับก็คือ Spring City Lake Course นั่นเองซึ่งโอ้โหกรีนฟรีเป็นหมื่นนะท่านผู้ชมบอกเลยครั้งนี้นะฮะสนุกสนานแน่นอนแล้วก็ตี golf กันมันด้วยนะฮะถือโอกาสมาเที่ยวอย่างโปรปิดท้ายแล้วกันนะฮะผมจะพาขึ้นไปเขาซีซันนะฮะไปไปที่ประตูมังกรนะฮะไปแตะประตูมังกรนิดนึงเพื่อเป็นสิริมงคลแล้วก็บอกว่าจะรวยขึ้นเป็นร้อยร้อยเท่าสูงขึ้นเป็นร้อยร้อยเท่าด้วยถ้าพร้อมกันแล้วนะฮะลุยมาเที่ยวอย่างโปรกันครับ สุดยอดฮะนี่ฮะท่านประธานพร้อมฮะ นี่ โอ้โหอากาศทุกสถาบัน
วันนี้เราก็ไปคุนหมิงกันสี่วันสามคืนนะครับ
สี่วันสามคืนเราไปตีสนามอะไรบ้างฮะ
ใช่เราไปอยู่ที่ใช่แล้วก็ซันชายแล้วก็มีเลควิวครับ
หนึ่งสองสามครับ นี่ฮะเรากำลังเดินขึ้นเครื่องนะครับไปสายการบินไทยนะครับ แล้วก็ ใช้เวลาเดินทางประมาณ สามชั่วโมงนะครับไม่ไกลมากนะครับแล้วอากาศที่นู่นบอกว่า ดีมากนะครับ อากาศประมาณสักยี่สิบองศาเท่านั้นเองแล้วก็ตี golf ครั้งนี้สนุกสนานแน่นอน ไปดูนะครับว่า บนเครื่องบินเป็นยังไงบ้างฮะแอร์เย็นหรือเปล่าเอ่อโปรแม็กฮะเดี๋ยวเรามาดูนิดนึงว่าแอร์บนเครื่องเย็นหรือเปล่าครับโปรแม็กฮะ สวัสดีครับอันนี้นะฮะ ขอบคุณครับ สนุกแน่ นะฮะมาถึงแล้วเรียบร้อยนะครับที่ประเทศจีนนะฮะเมือง คุนหมิงนะครับก็ต้องบอกเลยว่าเป็นเมืองหลวงของมณฑลยูนานนะครับแล้วก็วันนี้เนี่ยมากันเนี่ยในนามของช้างคลับเพราะฉะนั้นก็จะมีตัวแทนสนาม golf ไม่ว่าจะเป็น จี เอ็ม หลากหลายสนามนะครับมีสื่อมวลชนแล้วก็มีแขกผู้มีเกียรตินะครับไม่ว่าจะเป็นอาไก่แล้วก็อีกหลากหลายท่านที่มาร่วมทริปนี้ด้วยซึ่งวันแรกนี้เรายังไม่ไปตี golf เราจะไปเอ่อเที่ยวก่อนนะครับอย่างที่บอกไปแล้วเดี๋ยววันพรุ่งนี้แล้ววันถัดไปตี golf สองสนามนะฮะจะสนุกสนานขนาดไหน ลุย เขาเรียกว่าเมืองโบราณกวนตู้นะครับก็อยู่ด้านหลังผมนี่เองนะฮะวันแรกเรามาเที่ยวกันก่อนนะฮะเดี๋ยวไปเดินไปดูว่าข้างในมีอะไรบ้างรวมถึงถ้าเดี๋ยวได้เจอไกด์นะฮะเดี๋ยวถามถึงประวัติของเมืองคุนหมิงนิดนึงว่าเป็นอย่างไรบ้างครับไปลุย ว้าวนี่อะไรนี่ร้านอาหารจีนแบบว่าขายแต่เรียกว่าเท้าฮะตีนเป็ดตีนอะไรอย่างเงี้ยเต็มไปหมดเลยดูดิ แล้วนี่ดูไปจะเหมือนเป็นหม่าล่านี่ฮะพี่ทัศน์ พี่ทัศน์นี่สายล่าไหมพี่
แต่ไม่เอาหมาล่าฮะ
ไม่เอาหม่าล่าฮะโอ้โหนี่ฮะแล้วเขาก็จุ่มอย่างนี้นะ โอ้โห
เอาไหมเอาไหมลองไหมมาแล้วเราต้อง
ปลาปลาหมึกปลาหมึกหม่าล่า
อืมอร่อยมาก
อร่อยมากรสชาติเป็นไงบ้างพี่
อืม
เผ็ดไหม
โอเคมาก อืมอร่อยจริง
โอ้โหหน้าตาอร่อยจริงฮะ
อืม
เผ็ดไหมพี่
เผ็ดเผ็ดเผ็ด
เผ็ดนะนี่คือเห็ดฮะเขาเรียกว่าเห็ดอะไรฮะ เฮ้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นี่คือไกด์ของเราพี่จันทรา
ค่ะ ค่ะ
นะตอนนี้เราอยู่กันที่เขาเรียกอะไรนะ
เมืองโบราณกวนตู้ค่ะ
อ่าเป็นไงที่นี่ประวัติศาสตร์เป็นไงบ้างฮะ
อ๋อ ที่นี่เหรอคะ ตั้งแต่สมัยราชวงศ์ถังก็มีสร้างวัดนะคะหลายจุดแล้วค่ะ นอกจากนั้นนะคะ อยู่ที่นี่สำคัญที่สุดอ่ะ ก็ตรงไปนะคะได้เห็นเจดีย์อันนั้นเป็นเจดีย์สร้างอยู่ในสมัยราชวงศ์หมิงนะคะ เป็นขังทีของที่นี่นะคะ
อืม
สร้างขึ้นมาค่ะ เขาเผื่อนะคะสุขภาพแข็งแรงอายุยืนยาวค่ะ
อืม
ก็สร้างเจดีย์นี้นะคะ นอกจากนั้นเขาจะมีขายของพื้นถิ่นนะคะท้องถิ่นค่ะ
อืม
แล้วของกินของใช้ทุกสิ่งทุกอย่างมีหมดเลย
หาได้หมดเลยเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ที่นี่อากาศดีมากเนาะ
ค่ะ
เดี๋ยว
ไม่หนาวแล้วก็ไม่ร้อนด้วยนะคะ
โอเคได้เดี๋ยวเราขอเดินที่นี่ก่อนก็คือที่เขาเรียกเมืองโบราณกวนตู้
ค่ะ ค่ะ
แล้วเดี๋ยวเราไปกินข้าวเย็นกันก่อนที่พรุ่งนี้ไปตี
ค่ะ
golf
ค่ะ <chuckles>
โอเคขอบคุณครับ
ค่ะ
หลังจากที่ได้เดินเที่ยวที่เมืองโบราณกวนตู้สักพักหนึ่งนะครับก็ถึงเวลาแล้วฮะที่เราจะไปทานอาหารเย็นกันนะครับก็ทางทีมงานก็จะพาเราไปกินสุกี้เห็ดนะฮะซึ่งเขาบอกว่าห้ามกินก่อนได้รับคำอนุญาตนะครับไม่งั้นอาหารจะเป็นพิษเดี๋ยวไปดูกันว่าอร่อยหรือเปล่า บอกว่าระหว่างหลับนี่ฮะ สุกี้เห็ดนี่ถ้าเขาไม่บอกให้กินนี่กินไม่ได้ถูกต้องไหมฮะ
ครับ
เพราะถ้าถ้าเขาถ้ากินไปก่อนเขาบอกให้กินแล้วมันจะเป็นไงฮะ
อ่ากินน้อยๆเป็นยาระบาย กินมากๆเป็นยาถ่ายครับ
เราต้องรอสัญญาณนะฮะกินก่อนไม่ได้ฮะ ปกติโปรพาที่ชอบกินเห็ดไหมฮะ
เป็นประจำครับผม บอกแล้วเป็นคนที่สุขภาพดีมาก
เห็ดสดๆเนี่ยเหรอฮะ
ผมจะมีโอกาสได้กินคนแรกด้วย
ครับผม
จะบอกให้ว่าเป็นยังไงบ้าง
รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งจริงฮะท่านประธานนี่ฮะ
ท่านประธานได้ช่วง
ฟ้าบ โอ้โห
อืม ยอดครับยอดยอดรสชาติดี
ร้อน <laughs> อ๋อ
รสชาติดีไม่ใช่ร้อน
รสชาติอ๋อ จบแล้วนะครับวันแรกนะครับต้องบอกว่าเหน็ดเหนื่อยพอสมควรสำหรับการเดินทางนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะขอพักผ่อนก่อนที่โรงแรม Holiday Inn แห่งนี้แล้วพรุ่งนี้นะฮะตื่นมาตี golf กันที่สนาม golf คุนหมิง Sunshine Golf Club Sunshine Golf Club พูดหน้าป้ายนิดนึงแล้วกันนะครับก็เรามาถึงแล้วนะครับที่ Sunshine Golf Club นะครับที่คุนหมิงแห่งนี้นะครับก็สนามแห่งนี้อยู่สูงกว่าระดับน้ำทะเลถึง หนึ่งพันเก้าร้อย เมตรเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะอาจจะตีไกลขึ้น พอสมควรนะฮะเดี๋ยวต้องไปดูว่าเป็นอย่างไรแล้วก็สนามแห่งนี้เมื่อเมื่อวานนี้นะฮะไกด์มาแจ้งแล้วว่าเขาอนุญาตให้ถ่ายทำแค่หลุมหนึ่งหลุมสิบแล้วก็หลุมสิบแปดเพราะฉะนั้นเดี๋ยวไปดูกันว่าทั้งสามหลุมนี้เดี๋ยวจะตีเป็นยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวเก็บภาพมาให้ดูฮะ โบกมือหน่อยครับเออ ทีมมาโดยพี่ป๊อปฮะสุรพงษ์อุทินทุสวัสดีครับพี่ป๊อปครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้โหเป็นไงบ้างความรู้สึกวันนี้ฮะพี่ป๊อป
ก็ดีครับได้เจอพันธมิตรผู้ประกอบการสนาม golf กว่า สามสิบ รายนะครับ แล้วก็ได้มีโอกาสได้มาพูดคุยกัน แล้วก็วันนี้จะมาเล่นในสนามที่ก็คิดว่าสวยที่สุดหนึ่งในสามนะครับของคุนหมิงนะครับ แล้วก็เดี๋ยวตีเสร็จบ่ายนี้เราไปทำ Table Top Sale กันนะครับ จะดึงนัก golf จากจีนเนี่ยเข้าไปเล่นในประเทศไทยให้เยอะที่สุดเลยครับ
โอ้โหมาทั้งทีแล้วมีประโยชน์ด้วย
ครับ
สุดยอดงั้นเดี๋ยวไปดูว่าสนามสวยงามขนาดไหน
ครับ ได้เลยครับ
ขอบคุณครับ ท่านประธานครับสนาม golf เป็นไงบ้างครับท่านประธาน
สุดยอดครับ สวยงามมาก โอ้โห นี่ไม่ทันตีก็เห็นแล้วอยากตีมาก
นี่หญ้านี่เนียนแล้วฮะนี่
เนียนมากเลย
หญ้าเบนซ์นะฮะ
วันนี้น่าจะตีดีแน่เลยเนี่ย
เปล่ารถเบนซ์อยู่ที่ขับมาเมื่อกี้ แล้ววันนี้นะครับผมได้มีโอกาสออกรอบนะครับกับโปรพานะฮะซีริวงศ์สุวรรณศรีนะฮะอดีตนัก golf ทีมชาติไทยรุ่นพี่จุฬาผมด้วยแล้วก็โปรเอ๋ยนะครับพัทริถนอมสิงห์ผู้จัดการโครงการกีฬา golf ไทยเบฟไทยทาเลนต์นะฮะแล้วอีกหนึ่งคนก็คือโปรเจนะครับจากทีออฟนั่นเองเดี๋ยวไปดูกันว่าออกรอบกันสนุกสนานขนาดไหน โอ้โหเป็นไง nice เยี่ยม และนี่เป็นหนึ่งหลุมสวยงามนะครับที่สนาม golf คุนหมิง Sunshine Golf Club นะครับที่หลุมเจ็ดนะครับพาสามตีลงเขานะฮะมีน้ำอยู่ด้วยก็ตีเหล็กแปดนะครับระยะประมาณหนึ่งร้อยหกสิบหลานะครับบวก slope เรียบร้อยก็เป็นหลุมเรียกว่า signature อีกหลุมหนึ่งนะครับที่น่าจดจำเลยทีเดียวครับ
เมื่อกี้คุณคู่ใครครับ
เมื่อกี้ผมคู่คุณฮะ
อ๋อ
เราบวกอยู่สี่แต้มฮะ
โอ้โห
เดี๋ยวผมจะพาเขากลับลงมาฮะ
<laughs>
นี่เป็นไง
นี่ครับ คัด
แทงแทง
แทงแทงคัดคัด โอ้โห
แม่งออกไปขวาฮะ
ดันดีด้วยเลยครับประเด็นเลย
ระยะดีมากเลยครับ
ฮะ
โอ้โห
โอ้ย
ถอยกันมานิดนึงฮะ
ฮะ
โอเคครับก็ตีกันมาตอนนี้
ครับผม สิบสามละ
สิบ สิบสามหลุมเป็นไงบ้างโปรเอ๋ยที่สนามแห่งนี้
โอ้ต้องก่อนอื่นเลยบอกเลยว่าบรรยากาศดีมาก
อืม
รอบล้อมด้วยธรรมชาติ แล้วก็วันนี้อากาศดีมาก
อืม
ฝนไม่ตกครับ
ครับ
กำลังเย็นๆสักสิบแปดสิบเก้า
สภาพนี้บอกว่าโอ้โหเนียนมากนะสนามแห่งนี้นะ
เป็นแผ่น
เป็นแผ่นนะ
เป็นแผ่นจริงๆ ออกมานี่เป็นแผ่นเลย
เออเป็นพิซซ่าเลยนะไดวอตนี่ออกไปนะโอ้โห
ใช่ฮะ ใช่
เพราะฉะนั้นโอ้โหช้างพามาทริปนี้นี่แค่สนามแรกนะ
ครับ ใช่ครับ พรุ่งนี้ สวยกว่านี้
พรุ่งนี้สวยกว่านี้เหรอ
ใช่เลยครับ
จัดไปงั้นเดี๋ยวรอดูว่าเป็นไง
เดี๋ยวดูว่าเป็นไง
นี่หอบจริง
ใช่ครับ
นี่ฮะดูทีมงานฮะ
วันนี้มันโอ้ม
ฟอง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 ที่เห็นอยู่นี่คือ
ฟอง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 ฮะ
ฮะยาฆ่ามันมันมันแมลงแมลงฮะ
อ๋อ เหรอครับ
สูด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 เข้าไปฮะ
โอ้โห โอ้เหรอฮะตอนแรกเราก็มองนึกว่าลูก golf ในสนามนะฮะอ๋อเป็นยาฆ่าแมลงฮะ จบกันไปแล้วนะครับสำหรับเทปแรกของเรานะครับที่ผมเดินทางมาที่คุนหมิงนะครับก็เรียกว่าสนาม golf แห่งนี้สวยงามนะครับแล้วก็ได้ไปที่เมืองโบราณกวนตู้ไปกินสุกี้เห็ด แต่ในเทปถัดไปนะครับอย่างที่บอกนะครับว่าการเดินทางของเรายังไม่จบเหลืออีกหนึ่งสนาม golf นะครับซึ่งเป็นสนามที่สวยงามมากสปริงซิตี้นั่นเองเทปหน้าห้ามพลาดติดตามชมกันเลยครับ
นิ่มเลยเหมือนรถเบนซ์ ออกตัวเหมือนไฮบริดนะเนี่ย
รองเท้ามีหน้ามีหน้าบอกรองเท้า
แต่พอวิ่งนี่เหมือนรถสปอร์ต